สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะทางiQIYI นะคะ มีเรื่องใหม่มา on air ค่ะนำทีมโดยนะคะ คุณจางเทียนอายพวกเรารู้จักเธอเป็นอย่างดีค่ะ สาวเท่มากๆเลย แล้วก็มีคุณจางห้าวเหว่ยนะคะนำทีมในซีรีส์จีนโบราณแนวแอคชั่นโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์ค่ะ ชื่อว่า Fighting for Love นะคะ on air แล้วนะเพื่อนๆ 31 มกราคมปี 2024 นะคะ ที่iQIYI ไปดูกันได้ค่ะ ซับไทยตัวโตเนาะเรื่องนี้ก็จะมีทั้งหมด 34 ตอนด้วยกันนะคะ ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีนวนิยายต้นฉบับนะเพื่อนๆแล้วตัวละครซึ่งเป็นตัวเอกนะคะ มี 4 ตัวละครด้วยกันในนิยายก็มีอาม่ายนะคะอาม่ายก็คือนางเอกของพวกเรา แล้วก็มีฉางอี้จือนะคะ ก็คือพระเอกคือคุณจางฮาเหวยนะคะ แล้วก็มีคุณ ตัวละครนะคะเฉิงอี้ชิง ซึ่งเฉิงอี้ชิงนั้นรับบทโดยคุณหวังรุ่ยชางนะคะ พวกเราก็รู้จักเขาเป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งคือถังเซาอี้นะคะ ซึ่งรับบท โดยคุณจอนนี่นะคะ หรือว่าจอนนี่จางค่ะ จางจินหนิงนั่นเองอุ้ยคุณหน้าคุณตาหมดเลยนะคะ ขนดาราสวยๆหล่อๆมาเต็มจออีกแล้วสำหรับiQIYIนะคะจริงๆแล้วนะคะ เรื่องนี้มีการลงไว้ว่า 34 ตอนแหละ แต่ว่าตอนประกาศ on air เมื่อกี้หวานไปเช็คตารางของiQIYI เนาะนับได้ประมาณ 32 ตอนนะคะเพื่อนๆก็หายไปไหน 2 ตอนเนาะ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะสร้างเสร็จมาได้พักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นปีแหละเนาะแล้วก็นำแสดงโดยคุณจางเทียนอ้ายนะคะ แล้วก็มีคุณจางหัวเว่ยค่ะ ละครเรื่องนี้อยู่ใน โปรเจกต์ของแบบ S Plus นะคะ แล้วก็มีนางเอกนะเป็นตัวละครที่เดินเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องก็จะมีความคล้ายกับละครคลาสสิกที่เกี่ยวกับสงครามนะคะ คือถ้าเราได้ดูแล้วเนี่ยคือตัวเดินเรื่องคือนางเอกค่ะ ก็คืออาม่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งมีความคล้ายๆกับกลิ่นอายของมู่หลานนะหวานว่ามาแน่ๆนะคะ เพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นจะปลอมตัวเป็นชายค่ะ แล้วก็เข้าไปอยู่ในกองทัพนะคะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะนิยมนะคะ แต่ว่าคุณจางเทียนอ้ายนั้นก็มีความสูงเนาะก็หุ่นนะด้วยหุ่นแล้วก็รูปร่างนี่ก็ เข้าใจได้ว่าเป็นผู้ชายได้ แต่ว่าเธอมีอกมีสะโพกเนาะไม่เป็นไรนะคะ ก็เข้าใจกันได้เราดูมาหลายเรื่องแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ตอนแรก ก็ on air แล้วนะคะ ที่เมืองจีนเนี่ยจะประมาณ1 ทุ่มค่ะ เดี๋ยวยังไงวันที่ 31 นะคะ มกราคมก็คือคืนนี้เดี๋ยวหวานก็จะนั่งดูเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าก็ชอบดูแนวนี้แล้วก็ชอบดาราทุกคนที่มาแสดงในเรื่องนี้กันเลยทีเดียวค่ะ ละครเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนวนิยายยอดนิยมของคุณเซียนเฉิงนะคะ ก็มีชื่อเดียวกันเลยนะคะ ซึ่ง ด้วยความที่มันเป็นนิยายที่มีความยอดนิยมมีแฟนๆเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็กระตุ้นการอภิปรายพูดถึงกันอย่างเผ็ดร้อนนะคะ บนเหวยป๋อแล้วก็เหล่าบรรดาชาวเน็ตทั้งหลายอย่างรวดเร็วเลยนะคะพรุ่งนี้ก็น่าจะมี ข่าวเยอะแยะมากมายขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นบทวิจารณ์หรืออะไรก็ตามนะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวในตำนานของผู้หญิงที่ชื่อว่าอาม่ายนะคะแน่นอนว่าคุณจางเทียนอ้ายรับบทนี้ค่ะซึ่งนางนั้นเป็นแม่ทัพหญิงผู้ก่อตั้ง Southern เฉียขึ้นมานะคะเฉียก็คือแต่ก่อนมันมีต้าเฉียมันจะเป็นเหมือนกับแคว้นในยุค เริ่มต้นน่ะเพื่อนๆยุคแบบโบราณน่ะชื่อว่าแคว้นเฉียนะคะซึ่งอันนี้เป็น Southern นะคะก็เป็นเฉียใต้แล้วก็เป็นถูกขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าสงครามหญิงรุ่นหนึ่งนะคะหลังจากที่ผ่านแบบว่าความขึ้นลงของโชคชะตาของชีวิตแล้วนะคะเรื่องราวมันจะเริ่มต้นด้วยครอบครัวของอาม่ายเนี่ยแหละค่ะซึ่งเป็นลูกสาวนะคะของท่านจิงกัวกงค่ะซึ่งอยู่ทางที่ต้าเฉียเนี่ยแหละนะคะแล้วก็ถูกโค่นล้มนะคะโค่นล้มทั้งตระกูลเลยโดยคนที่ชื่อว่าเฉินฉีค่ะหลังจากนั้นนะคะผู้ที่รอดชีวิตนะคะจากครอบครัวนี้ก็คือมีอาม่ายของพวกเราคนเดียวค่ะนางเอกนะคะทีนี้ด้วยความแค้นมันฝังแน่นอยู่ในจิตใจค่ะเพื่อที่จะแก้แค้นแต่ตัวเองนั้นก็มีเพียงแค่ตัวคนเดียวนะคะเรียกได้ว่าลำพังเลยอาม่ายนะคะที่เกิดมาเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าต่อไปนี้ข้าจะเป็นผู้ชายค่ะแล้วก็แต่งตัวเป็นชายตลอดนับตั้งแต่ที่ครอบครัวล่มสลายนะคะแล้วก็เข้าสู่ยุทธภพเลยค่ะนี่โดยบังเอิญนะคะอาม่ายนั้นได้ไปช่วยนะคะฉางอี้จือค่ะซึ่งเป็นลูกชายขององค์หญิงคนโตนั่นซึ่งก็มีฐานะเป็นองค์ชายนั่นแหละนะคะนี่ตั้งแต่นั้นมาค่ะชะตากรรมของทั้งคู่ก็มีความเกี่ยวพันกันเลยนะคะเมื่อเกิดสงครามขึ้นนะคะทางด้านอาม่ายนี่ก็ตัดสินใจค่ะที่จะเข้าร่วม กับค่ายทหารก็ไปฝึกซ้อมอย่างแบบเต็มที่เลยนะคะต่อจากนั้นด้วยความสามารถนะคะทางการทหารที่โดดเด่นของเธอเนี่ยเธอจึงค่อยๆสร้างความสำเร็จขึ้นมาเรื่อยๆแล้วในที่สุดแล้วก็เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งแล้วก็สร้างเรื่องราวนะคะตำนานของไม่ชัวเนี่ยแหละค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นตำนานของอาม่ายนะคะอาม่ายนอกจากพล็อตเรื่องที่มีเสน่ห์ของเรื่องนี้แล้วนะคะก็นักแสดงของเรื่องเนี่ยก็ยังสามารถอธิบายได้ว่าคือหน้าตาดีอย่างที่หวานบอกสะดุดตามากๆเลยนะคะนางเอกของพวกเราเรียกว่าสะดุดตาอย่างโหดร้ายเลยค่ะสวยนะคะไม่ว่าจะแต่งเป็นหญิงหรือว่าจะแต่งเป็นชายก็มีความเท่สุดๆสำหรับคุณจางเทียนอ้ายนี่จัดอยู่ในรุ่นของนางเอกรุ่น 90 เติม S เนาะรุ่น 90 เติม S นะคะมีความสามารถในการปรับตัวแล้วก็ตีความของทักษะบทบาทได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คาดหวังได้ว่าจะได้ดูผลงานดีๆเนี่ยแหละค่ะก่อนหน้านี้นะคะเธอก็มีผลงานภาพยนตร์หลายๆเรื่องแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีละครเนาะในแบบจีนคอสตูมโบราณอย่างดาบพิฆาตกลางหิมะนะคะก็เป็นตัวละครที่ได้รับการชื่นชม มากๆอย่างสุดซึ้งอีกหนึ่งตัวละครกับบทบาทของคุณจางเทียนอ้ายในเรื่องดาบพิฆาตกลางหิมะนะคะถือได้ว่าในเรื่องเนี้ยเรื่องไอ้ Fighting นะคะ Fighting for Love เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งแบบให้เห็นภาพลักษณ์ที่โดดเด่นของผู้หญิงที่มีความกล้าหาญแล้วก็เด็ดเดี่ยวค่ะซึ่งพวกเราเชื่อได้นะคะว่าตัวละครที่เธอแสดงเนี่ยนำความรู้สึกนั้นมาให้กับพวกเราจริงๆคือดูกล้าหาญแล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆดูจากรูปในคลิปได้เลยนะคะนอกจากคุณจางเทียนอ้ายแล้วนะคะพระเอกค่ะคุณจางห้าวเหว่ยนั้นมารับบทนะคะฉางอี้ในละครเรื่องนี้ก็แม้ว่านะคะ ยังไงดีอ่ะเป็นดาราอีกท่านหนึ่งซึ่งคนไทยคุ้นหน้าคุ้นตาดีค่ะแต่อาจจะด้วยนะคะด้วยที่ว่ายังไม่ได้รับบทละครที่มันแบบจะสามารถผลักดันให้คุณจางห้าวเหว่ยนั้นแบบขึ้นมาดังเป็นผู้ปุ้งขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ก็เอาเป็นว่าเขาก็ยังคงอยู่ในจุดที่จะต้อง มีผลงานเรื่อยๆต่อมาให้พวกเราได้ดูกันจะได้สะสมเรื่องราวของความนิยมนะคะ <laughs> แหมก็มีความพูดตะกุกตะกักนิดหนึ่งต้องพยายามหาคำพูดหน่อยนะคะเพราะว่าดาราที่เขาเนี่ยเข้าวงการมานานแล้วแต่บังเอิญนะคะว่าบางเรื่องที่ถ่ายทำไปแล้วก็ไม่ได้ on air ส่วนบางเรื่องนะคะที่ถ่ายทำไปแล้วก็มีการดัดแปลงบทละครไปจากต้นฉบับซึ่งต้นฉบับมันเป็นนิยายที่ดีมากๆอยู่แล้วแล้วก็มาดัดแปลงจนเละเทะแล้วก็เอาคุณจางห้าวเหว่ยมาเป็นพระเอกในเรื่องนั้นมันก็เลยทำให้กระแสไปทางด้านลบมากกว่าด้านดีนะคะที่ผ่านมาเนาะที่หลายๆปีที่ผ่านมานะคะ3ปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแนวของที่มี CG แน่นๆนะแต่ว่าดัดแปลงบทละครมาไม่ดีนะคะแล้วก็ค่ายนะคะแพลตฟอร์มที่ออกอากาศก็มีผลเช่นเดียวกันนะคะละครที่เขาแสดงมักจะไม่มีซับไทย <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีซับไทยปุ๊บทุกอย่างจบในประเทศไทยนะคะเพราะว่าก็ไม่ค่อยจะมีชาวไทยได้ดูผลงานของเขานั่นเองค่ะก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็จะมาแบบมีซับไทยตัวโตให้ดูที่iQIYIนะคะก็หวังว่าจะได้รับความนิยมนะคะเพิ่มมากขึ้นจากเรื่องนี้นะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีคุณหยางถงซูนะคะมีคุณ อินจูเฉิงแล้วก็คุณหวังหย่งฉวนด้วยนะคะซึ่งเป็นดาราอาวุโสนะคะเห็นหน้าแล้วก็จะรู้ได้ว่ามีความ บทรู้เลยว่ามีความเจ้าเล่ห์ <laughs> เห็นแค่ภาพนิ่งก็รู้แล้วนะคะนอกจากนี้แล้วถ้าใครได้ดูตัวอย่างแล้วคือหวานยังไม่ได้ดูไงตอนนี้เพราะว่ามันมาตอนกลางคืนเนาะมีเวลาว่างตอนกลางคืนเดี๋ยวค่อยไปนั่งดูนะคะแต่ว่าดูตัวอย่างมาแล้วค่ะตัวอย่างนะคะก็เรียกได้ว่าเครื่องแต่งกายสวยงามมากๆแล้วก็ฉากแอคชั่นนำเสนอภาพสวยมากๆค่ะการผลิตโดยรวมนะคะถือว่าคุณภาพสูงนะหวานว่าดูจากภาพรวมนะคะที่เราเห็นจากตัวอย่างจากการตัดต่อออกมานะคะก็เต็มไปด้วยแรงดึงดูดค่ะต้องดูเนาะเรื่องนี้นะในตอนนี้นะคะก็ยังคงเป็นจีน costume โบราณนี่แหละที่หวานคิดว่าน่าจะครองใจนะคนดูในประเทศไทย มากกว่าที่จะเป็นจีนปัจจุบันนะคะ แล้วก็ในประเทศจีนเองก็ด้วยค่ะ จีน costume โบราณนี่จะส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะปรากฏว่าเป็นละครยอดนิยม แล้วก็ติด top chart อยู่แบบว่าเป็นประจำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะ Fighting for Love ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็มา on air แบบที่ไม่ต้องมีการโปรโมทใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ on air แล้วนะ 31 มกราคมนะคะ อย่าลืมไปดูกันนะ หวานจะได้มีเพื่อนคุยเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ